สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้ทำงานมีความสุขกันบ้างไหมคะ นะคะอ่ะทีนี้มาดูวันนี้ให้ไพ่บอกเล่าเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีหัวข้อ อ่านไปเรื่อยๆ โดยวันนี้จะใช้ไพ่ขลังในการดูว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีเลขเกี่ยวข้องนะคะ อะไรนะคะ จะเอาหลักๆก็ได้เป็นวันเดือนปีเกิดนะคะเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะคะ เดือนเกิดก็ได้อะทีนี้มาดูคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ใครที่มีเลขสองหนึ่งแปดนะคะ อยู่กับออยู่กับตัวก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณดูเอาไว้นะคะ เผื่อมีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะให้หน่อยบอกให้หน่อยมาบอกมาสื่อสารนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่พบเห็นคลิปนี้ ของคนที่มีเลขเกี่ยวพันกับสองหนึ่งแปดหรือคนที่ผ่านมาพบมาเจอได้มาสดับรับฟังนะคะ เอาเป็นว่ามาดูกันนะคะ อสรพิษ แสดงว่ารอบข้างของเราเนี่ยนะคะเอ๊หน่อยมีความรู้สึกว่า บางคนเอาทีละสามใบเราจะได้อ่านเป็นเรื่องเป็นราวได้เนาะหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อาจจะเป็นคนที่เคยถูกหักหลัง อาจจะเป็นคนที่เสียใจเสียใจกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะไว้ใจใครสักคน จนเขาคนนั้นอาจจะไม่เห็นค่า หรือพวกเขาเหล่านั้นอาจจะรู้สึกว่าการที่ได้อะไรมาง่ายๆจากคุณที่คุณเป็นคนใจดีจิตใจดีมีความเมตตาแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น ยิ่งเราใจดีมากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดให้คนที่อยากที่จะเอารัดเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนะคะเข้ามาในชีวิตเรา หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ อาจจะเป็นคนที่ณเวลาเนี้ยมีกัลยาณมิตรที่แท้จริงน้อยมากนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณได้หลุดพ้น หรือว่าได้ตาสว่างได้รู้แล้วว่าใครบางคนที่บางทีเราอาจจะไว้ใจ ใครที่เป็นคนเหมือนคนที่เราทุ่มเทความซื่อสัตย์นะคะ ให้เขาไปสุดท้ายแล้วนะคะ เขาอาจจะ ทำให้เราได้เห็นถึงธาตุแท้หรือเห็นถึงอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่เรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเวลาที่คนเราต้องมีการเอาตัวรอดนะคะทุกคนหรือช่วงเวลาที่เราลำบากเราจะมองเห็นได้เลยว่าใครคือคนที่มีความจริงใจใครที่เป็นเพื่อนแท้ใครที่เป็นกัลยาณมิตรใครที่คอยอยู่เคียงข้างเราอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นตอนนี้หน่อยรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้คุณมีอิสรภาพ ในการคบคนแล้วนะคะ คนที่ไม่ดีก็ปล่อยออกไปอย่าเหนี่ยวรั้งเอาไว้ค่ะเขาบอกว่าศีลไม่เสมออยู่ด้วยกันไม่ได้อันนี้หน่อยเชื่อเพราะว่าการที่เราได้พบเจอคนที่สมมุติเราเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่ชอบให้ชอบทำบุญชอบทำทานหากเราคบกับคนที่เขามีความเห็นแก่ตัวเขามีความที่หวังแต่ผลประโยชน์เอาแต่ได้อะสุดท้ายคุณก็จะทนไม่ไหวแล้วคุณก็จะเฟดตัวออกมาเองหรือสุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านั้นอาจจะมีเขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างที่อาจจะอยากให้คุณช่วยในเรื่องของการที่อยากจะได้อยากจะมีหรือเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎเกณฑ์ผิดกฎระเบียบพอคุณไม่ทำตามปุ๊บบ่อยๆเพราะคุณรู้สึกมันไม่โอเคคุณจะกลายเป็นคนที่ไปขัดไปขวางผลประโยชน์เขาเหล่านั้นแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็จะหลุดพ้นออกไปเองคุณมีอิสรภาพแล้วนะคะหน่อยบอกไว้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรที่เข้ามาจะพูดว่ากัลยาณมิตรก็ไม่ได้เนาะต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาด้วยเรื่องผลประโยชน์ด้วยเรื่องการงานด้วยเรื่องสังคม การคบค้าสมาคมที่การให้และรับไม่เท่าเทียมกันการซื่อสัตย์ความจริงใจไม่เท่าเทียมกันสุดท้ายก็ต้องได้ปล่อยไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจะพบคุณจะเห็นความจริงและขอให้คุณอย่าเหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับตัวเองปล่อยเขาไปค่ะปล่อยให้เขาได้ไปพบไปเจอสังคมใหม่ๆหรือว่าคนใหม่ๆที่เขารู้สึกว่าเขาโอเคกับเราเพราะว่านั่นหมายความว่าคุณได้หลุดพ้นจากพันธนาการได้หลุดพ้นจากคนที่ไม่ซื่อสัตย์ได้หลุดพ้นจากคนที่เขาต้องการหวังเอาแต่ได้กับคุณนะคะ อ่ะต่อไปมาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ให้ไพ่บอกเล่ามีอะไรอยากจะบอกอยากจะกล่าวให้คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ สามใบ เด่นดัง ฟื้นฟู กำเนิดโอ้โห อันดีก็ดีเลยอันไม่ดีก็มีดีบ้างเสียบ้างแต่ไม่เป็นไรอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะมาเตือนอยากจะมาบอกเพราะบางคนหน่อยบอกเอาไว้เลยว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองรู้สึกว่าไม่มีใครคบหรือว่ารู้สึกว่าเข้ากับคนอื่นได้ยากแล้วรู้สึกเหงารู้สึกว่าไม่มีใครแต่จริงๆแล้วทุกคนคะการที่เราอยู่ในสังคมที่มีการแข่งแย่งหรือว่ามีการเอาตัวรอดกันมากขึ้น เราจะพบเห็นคนที่เราจะคบได้จริงๆ หาได้ยากค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าไปอยู่ที่ไหนมันไม่มีใครที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่มีใครที่ดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขอให้คุณจงปรับตัว บางอย่างเราไม่สามารถที่จะปรับคนอื่นได้ แต่เราสามารถปรับ mindset ได้ อะไรที่สามารถยืดหยุ่น อะไรสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ก็อยู่ แต่ถ้าคนไหนที่เขามีความเอารัดเอาเปรียบเรามากเกินไป หรือมีการถึงขนาดแบบเรื่องราวแบบทำร้ายร่างกายหรืออะไรที่มันเป็นผลเสียต่อเราเรื่องผิดกฎหมายหรืออะไรให้คุณเฟดตัวออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใคร เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็จะได้พบคนที่ดีกับเราจริงๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าให้ได้มาซึ่งการยอมรับจากสังคมที่บางทีมันเป็นอะไรสังคมที่น่ากลัวนะคะทุกคนนะคะอ่ะเมื่อกี้นะคะสองการเด่นดังการฟื้นฟูแล้วก็กำเนิด หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อย่างที่บอกกำลังจะพาตัวเองออกจากจุด safe zone บางอย่าง เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ อะไรคือสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เท่าที่หน่อยเห็นเพื่อนๆหลายๆคนทักมาหานะคะคนที่เข้ามาดูคลิปหน่อยหน่อยเชื่อว่าคุณคือคนที่ชอบในการฟังการอ่านคำทำนายการอ่านไพ่บางคนก็ไปร่ำเรียนมาแต่บางคนฟังบ่อยๆแล้วมันเหมือนกับเหมือนต้นไม้ต้นนี้อะค่ะที่ฟังบ่อยๆจับใจความบ่อยๆครูพักลักจำไม่ได้โรงเรียนที่ไหนเป็นกิจจลักษณะแต่คุณสามารถที่จะฟื้นฟูความรู้สามารถที่จะเขาบอกว่าบุญเก่าเขาบอกว่ามันเป็นพรสวรรค์มันเป็นสิ่งที่มันถูกกำหนดมาหรือว่ามันมีติดตัวมากับตัวเองกับตัวเรานะคะพอเราฟังอะไรคุณสังเกตง่ายๆเลยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะภายในของคุณจะรู้สึกว่ามันฟังแล้วมันเข้าใจได้ง่ายๆเก็ตได้ง่ายๆฟังอาจารย์คนนี้แล้วรู้สึกเข้าใจได้ง่ายจังเลยทำไมเขาพูดอะไรออกมาแล้วเราสามารถที่จะจำได้ง่ายๆนะคะสามารถที่จะพลิกแพลงสามารถที่จะใช้องค์ความรู้อันนั้นเอามาประกอบนะคะการตัดสินใจหรือว่าเอามาประกอบในการอ่านต่างๆได้เนี่ยเช่นกันหน่อยมีคุณความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้กึ่งหนึ่งคือคนที่รักในการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเรียนรู้เรื่องอาจจะเป็นสตาร์ซีดนะคะหรือว่าอ่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่าจริงๆบางคนอาจจะไม่ได้ชอบมาแต่แรกแต่เพิ่งรู้สึกว่าอ่าชอบในการฟังการอ่านไพ่ในการที่จะอ่าแชร์สิ่งดีๆนะคะคุณก็เริ่มฟังเริ่มเรียนรู้พอคุณฟังซึมซับไปเรื่อยๆแล้วคุณรู้สึกว่าเออเราก็เข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยมันคือการฟื้นฟูหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะเหมือนกระเทาะเปลือกออกมาเห็นไหมคะ กำเนิดออกมาแบบเด่นเลยนะ ในวงล้อม หกเจ็ด ฟองเนี่ย คุณคือคนที่เด่นที่สุด นั่นหมายความว่าคุณไม่ใช่แค่คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเป็นแบบเป็นพรสวรรค์ แต่ว่าคุณมีความอดทนพยายาม คุณมีความเขาเรียกว่าพรแสวงเนาะ พยายามที่จะสร้างตัวตน พยายามที่จะทำสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองอยาก หรือว่าที่ตัวเองสนใจเนี่ย ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้คนรู้จัก บางคนอาจจะกำลังสร้างช่อง บางคนอาจจะกำลังสร้างตัวตนขึ้นมา บางคนอาจจะกำลังเรียนรู้เพื่อที่จะมาประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับการเป็นหมอดู การเป็นคนให้คำปรึกษา เป็นพวกคนที่ให้คำชี้แนะในการแบบกฎแรงดึงดูดต่างๆ หรือด้านจิตวิญญาณต่างๆ หรือจักระต่างๆ สิ่งใดๆก็มัน สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นประโยชน์เนี่ย ที่คุณชอบเนี่ย คุณกำลังจะนำมาใช้เป็นรากฐานในการที่จะสร้างตัวตน อาจจะทางโลกออนไลน์ก็ได้ เพราะมันมีการเด่นดังเป็นประทัดกำลังจุดออก มันกำลังจะถึงเวลาแห่งการกำเนิดคนที่มีพรสวรรค์ แล้วก็มีพรแสวง หน่อยรู้สึกว่าเวลานี้คือเวลาของคุณแล้วค่ะ มันเป็นเวลาที่คุณจะได้มีคนรู้จักมากขึ้น บางคนอาจจะพูดจนทำให้คนอื่นๆ เคารพ เชื่อถือ หรือฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ เหมือนกับเป็นการคำพูดของคุณนะจะเป็นการไปฟื้นฟู คนที่กำลังหมดกำลังใจ คนที่กำลังรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงในการที่จะเดินหน้าต่อ คุณอาจจะทำให้เขาเหล่านั้นอยากที่จะฮึดสู้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง คุณก็ได้บุญนะคะ ในบอกเอาไว้เลย เจตนาของคุณดีค่ะ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยว่าหลังจากนี้หากคุณกำลังคิดที่จะทำในสิ่งที่เหมือนที่หน่อยทำเนี่ยนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะคุณเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญหน่อยเชื่อแน่ว่าคุณคือคนที่รักการช่วยเหลือชอบที่จะช่วยเหลือชอบที่จะเป็นธรรมทานชอบที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นๆนะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะ สิ่งดีๆก็จะตีกลับหาคุณ ก็จะย้อนสะท้อนกลับหาคุณในเร็ววันนะคะอ่ะอีกใบอีกคู่หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง <laughs> อะไรเอ่ยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกให้ไพ่บอกเล่านะคะอ่ะแย่งชิง เชื่องช้า เก็บออม โอเค สามใบ การแย่งชิงนะคะ เชื่องช้า แล้วก็เก็บออม เนี่ยพอดีเห็นไพ่สองใบนี้บอกก่อนเลย การแย่งชิงกับความเชื่องช้าเห็นเป็นรูปเต่า ทุกคนหน่อยนึกถึงนิทานกระต่ายกับเต่าอะค่ะ มันมีการแข่งขัน มันมีการแย่งชิง ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนกับจริงๆแล้วหน่อยจะบอกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นเต่าที่มีความ เชี่ยวชาญ คุณอาจจะเป็นเต่าที่มีความเชื่อเชื่องช้า แต่คุณรู้ไหมคะว่าทุกๆวินาทีที่คุณเดินที่คุณเยื้องย่างนะมันมีคุณค่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าเก็บออมอันนี้หน่อยมีความรู้สึกว่ามันคือประสบการณ์ที่คุณได้สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นสั่งสมในเรื่องของคุณความดี การทำดีคิดดีทำดีปฏิบัติดี สะสมบุญวาสนาบารมีนะคะทำให้คุณกลายเป็นเต่าที่อาจจะมีความเชื่องช้า แต่คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องไปแย่งชิง หรือไม่จำเป็นต้องไปแข่งบุญแข่งวาสนากับใครนะคะ เพราะสิ่งที่เขาเรียกว่าบุญกุศลเนี่ยมันมีแต่เราเท่านั้นที่เป็นคนทำคนสะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากที่จะบอกคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาริษยา ไม่จำเป็นต้องไปรู้สึกด้อยค่าตัวเอง เพียงเพราะมีไม่เหมือนคนอื่น เพราะแต่ละคนจะมีคุณค่าที่แตกต่างกันไป ขอให้คุณจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวที่ตัวคุณเป็นคนทำ เป็นคนสะสม เป็นคนเพียรพยายามนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนิทานกระต่ายกับเต่า สุดท้ายแล้วเต่าก็ชนะ เพราะว่าอะไร เขา เขามีความพยายามในการที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความสม่ำเสมอ ไม่วอกแวก ไม่ย่อท้อ เขาก็เดินของเขาไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะไปแข่งขันกับใคร ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะไปแย่งในสิ่งที่มันไม่ใช่ของเรา หรือไม่ต้องไปเสียเวลาไปแย่งชิงในสิ่งที่มันยังไม่ถึงเวลาของเรา เพราะสุดท้ายแล้วหน่อยเชื่อว่าหากคุณเดินไปอย่างช้าๆอย่างสม่ำเสมอ เหมือนการเก็บเหรียญอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วมันถึงเวลาเหรียญมันก็เต็ม เราก็สามารถที่จะเอาออกมาแล้วเอาไปฝาก หรือเอาไปใช้ต่อยอดได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอก เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ ขอให้พิมพ์คำว่าถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ เอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนโอเคค่ะหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย